นะครับก็ สว่างขึ้นอีกหน่อยนะครับ แต่มันจะกองใหญ่เกินไปครับดูครับ ก็เลยต้องทำการเผาก่อนนะครับ เพื่อให้มันลดลงหน่อยเดี๋ยววันหลังจะได้มาเอาตรงนี้ออกอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะกองใหญ่เกินไปจะได้ค่อยๆทำไปนะครับ ก็เลย นึกอยากจะเป็นคนดังครับ <laughs> อยากเป็นคนดัง <laughs> ก็เลยต้องจัดการกันหน่อยครับเป็นคนดังคนดังดังไฟ <laughs> ครับนั่นแน่นั่นแน่เริ่มแล้วครับ กับความ ที่ได้เป็นคนดัง นะครับ ก็ต้องเผาออกนะเพื่อไม่ให้มีเศษอะไรเหลือไว้นะครับเราจะได้ทำการ ทำการลงข้าวกันต่อไปเนาะ ไงก็ต้องสู้ครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ๋อ นะครับคนดังคนดังมาแล้วครับพี่น้อง ร้อนแล้วครับ โอ้ยโอ้ย ร้อนวูบวาบกันเลยทีเดียวใส่ต้องลุกเดินหนีแล้วครับไม่ไหวแล้ว <laughs> มันร้อนเกินนะครับ แต่ดีหน่อยที่ไม่มีอะไรอย่าขวางทางครับ ไม่มีอะไรต้องห่วง ถึงจะมาไหม้กอก็ไม่ว่ากันครับ <laughs> จัดไปครับ แต่ว่าลมมันไปทางโน้นครับลมมันไปข้างหน้าผมนะครับโอ้โหร้อนจริงๆ เนาะ เอาหวานไปครับ ความร้อนต้องถอยมาถึงกับ โอ้ ถึงรถเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความร้อน ที่เราทนไม่ไหวครับ หวานไป นะครับ นี่นะครับการเป็นคนดังก็ต้องทนเอาหน่อย <laughs> จัดไปครับ โอ้โห นี่แน่นี่แน่สมน้ำหน้าเลยดีไหม คนดังครับคนดังดังจริงๆครับดังจนลุกกระเพื่อมเลยทีเดียว จัดไป แถม ดีหน่อยครับเราเลือกพื้นที่อยู่เหนือลมนะครับ พอไหวพอไหว <laughs> ถ้าอยู่ใต้ลมแล้วก็คนละเรื่องกันเลยนะครับ เอานะ ธรรมชาติธรรมชาติ ผ่านไปครับ การต่อสู้ ยากเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ก็ต้องทนนะครับกับการทำนะครับ นะครับ ครับ <coughs> ไม่ได้มาแค่ไม่กี่วันเองครับดูครับ นี่ครับ เขาเรียกอะไรเอ่ยครับเนี่ย เขาเรียกอะไรเอ่ยครับ เห็นกันหรือเปล่าครับ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยครับอย่างเงี้ยนี่ครับ นี่ครับ โอ้ย มาไม่ทันจนได้นะครับ โอ้ยเนาะ พอมีอยู่นะครับแต่ว่า เอ้ยมาไม่ทันนะครับไม่กี่วันเองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดผอฝ้ายนะครับเนี่ยที่มันแตกงี้ครับเขาเรียกว่าเห็ดผอฝ้ายไม่ใช่เห็ดเผาะหนังนะครับ อันนี้เขาเรียกเห็ดเผาะฝ้ายนะครับเนี่ยครับมันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันจะแตกครับแต่ถ้าเป็นเห็ดเผาะหนังเนี่ยมันจะไม่แตกนะครับ ถึงจะแห้งแต่มันก็ไม่แตกนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ โอ้น่าเสียดายจังเลย <laughs> แก่ มาวันนั้นก็ไม่เห็นนะครับมาวันแรก มาวันนี้เพิ่งจะเห็นนะครับเนี่ย โอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ดอกเลยนะครับเนี่ย <laughs> พอได้ตำป่นแซ่บๆอยู่นะครับเนี่ย โอ้ยไม่ทันเลยนะครับ เห็ดเผาะฝ้ายครับเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ นี่เขาเรียกเห็ดเผาะฝ้ายนะครับเนี่ย มันแตกหมดแล้วนะครับโอ้ยน่าเสียดายจัง เฮ้ย ไปครับ ที่มันเกิดนะครับ เป็นต้นพันชาติที่ขึ้นตรงคันนานะครับเนี่ย ตรงนั้นคือตรงที่กอไผ่นะครับ โอ้น่าเสียดายจังเลยนะครับ เรามาไม่ทันกันซะแล้วนะครับ โอ้ย นะครับเห็ดอย่างอื่นไม่เกิดแล้วเนี่ย ปกติถ้ามีก็คงจะมีเห็ดผึ้งชาตินะครับ เห็ดผึ้งชาติเห็ดผึ้งชาติโอ้นี่ก็มีอยู่นะเนี่ยโอ้ย เนี่ยเงี้ยนะครับเนี่ย โอ้ย เสียดายจัง เรามาไม่ทันเอาไปเชื้อต่อไปแล้วกัน ครับ โอ้ยครับ เรามาไม่ทันเองครับ น่าจะไม่มีแล้วมั้งเอา ผ่านไปครับ เคยเกิดก็ต้องเกิดแล้วครับแต่ว่าอาจจะยังไม่พอเท่าไหร่มั้งเอาทีละเล็กทีละน้อยบ้านไปครับ เรามาไม่ทันก็ช่างหัวมันนะครับ เนี่ย ดอกหนึ่งครับเนี่ย โอ้ยนี่ครับ เห็ดเผาะฝ้ายนะครับบ้านผมเรียกว่าเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ อ่ะไม่ทันนะครับไปครับ